สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูราตรีนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเข้มข้นของสารละลายค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ความเข้มข้นของสารละลายคืออะไร หลายคนสงสัยนะคะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวขอทวนก่อนนะคะ ในคาบเรียนที่ผ่านมานะคะ ในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสารละลายนะคะ ซึ่งสารละลายนั้นจะประกอบไปด้วยตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายนะคะ การที่เราจะรู้นะคะว่าการสังเกตว่าตัวไหนคือตัวทำละลาย ตัวไหนคือตัวละลายนะคะ วิธีการสังเกตก็คือตัวที่มีปริมาณน้อยเป็นตัวละลาย และตัวที่มีปริมาณมากคือเป็นตัวทำละลายนั่นเองค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าความเข้มข้นของสารละลายคืออะไร มาดูนะคะความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ก็คือค่าที่แสดงปริมาณตัวละลายที่ละลายในตัวทำละลายหรือสารละลายนั่นเองค่ะ อันแรกนะคะร้อยละโดยมวลค่ะ ก็คือหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นกรัมที่ละลายในสารละลาย 100 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะตัวที่ 2 ก็คือร้อยละโดยปริมาตรค่ะ เป็นหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรที่ละลายในสารละลายที่ละลายในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และตัวที่ 3 นะคะก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เป็นหน่วยความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นกรัมที่ละลายในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูคลิปวิดีโอนะคะในการคำนวณนะคะว่ามันมีสูตรการคำนวณอย่างไรนะคะอันแรกนะคะร้อยละโดยมวลนะคะสำหรับร้อยละโดยมวลนะคะอย่างที่เราทราบมาแล้วนะคะร้อยละโดยมวลก็คือบอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นกรัมที่ละลายในสารละลาย 100 กรัมนั่นเองนะคะ ซึ่งสูตรในการคำนวณก็คือมวลของตัวละลายส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นร้อยละ 10โดยมวลนะคะ วิธีแรกขั้นแรกนะคะก็คือชั่งโซเดียมคลอไรด์มา 10 กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เตรียมน้ำตาลไว้ 90 กรัมนะคะ เทน้ำตาลลงไปในโซเดียมคลอไรด์ที่ชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใช้แท่งแก้วคนนะคะเพื่อที่จะให้โซเดียมคลอไรด์ละลายนะคะโดยคนไปในทิศทางเดียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้นะคะสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ร้อยละโดยปริมาตรนะคะก็คือบอกถึงปริมาตรของตัวละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะที่ละลายในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สูตรในการคำนวณนะคะก็คือปริมาตรของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100นั่นเองค่ะ เราไปดูการเตรียมสารละลายกรดแอซิติกเข้มข้นร้อยละ15โดยปริมาตรนะคะว่าทำอย่างไร ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะตวงเอากรดอะซิติกออกมาค่ะ15ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เตรียมน้ำกลั่น50ลูกบาศก์เซนติเมตรเทน้ำกลั่นลงไปในกรดอะซิติกใช้แท่งแก้วคนนะคะคนไปในทิศเดียวกันค่ะทิศทางเดียวกัน ตอนนี้สารละลายของเรายังไม่ถึง100นะคะ เราก็จะเติมน้ำกลั่นจนมีปริมาตรถึง100ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เราก็จะได้สารละลายกรดอะซิติกที่มีความเข้มข้นร้อยละ15โดยปริมาตรนะคะจากที่เราเตรียมเมื่อกี้นี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะหน่วยสุดท้ายนะคะร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ สำหรับร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะจะบอกถึงปริมาณของตัวละลายเป็นกรัมที่ละลายอยู่ในสารละลาย100ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะสูตรในการคำนวณนะคะก็คือมวลของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย100ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเตรียมสารละลาย copper 2 ซัลเฟตนะคะความเข้มข้นร้อยละ20โดยมวลต่อปริมาตรทำอย่างไรวิธีแรกนะคะก็คือชั่ง copper 2 ซัลเฟตมา20 กรัมค่ะใส่ในบีเกอร์2นะคะเตรียมน้ำกลั่นลูกบาศก์เตรียมน้ำกลั่น50ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะเทน้ำกลั่นลงไปใน copper 2 ซัลเฟตนะคะแล้วก็ใช้แท่งแก้วคนนะคะคนไปในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้สารละลายเรายังไม่ได้ถึง100นะคะเราก็จะเติมน้ำกลั่นจนมีปริมาตร100ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ จากที่เราเตรียมเมื่อกี้นี้นะคะเราจะได้สารละลาย copper 2 ซัลเฟตที่มีความเข้มข้นร้อยละ20โดยมวลต่อปริมาตรเรียบร้อย ต่อไปนะคะการใช้สารละลายในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับสารละลายที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะที่เราพบเจอน้ำส้มสายชูนะคะประกอบไปด้วยน้ำเป็นตัวทำละลายกรดแอซิติกเป็นตัวละลายค่ะมีความเข้มข้นร้อยละ4-18โดยปริมาตรนะคะมีฤทธิ์กัดกร่อนทำให้ระคายเคืองเนื้อเยื่อต่างๆนะคะกัดกร่อนโลหะและพลาสติกค่ะ ต่อไปนะคะ แอลกอฮอล์ล้างแผลค่ะ ประกอบไปด้วยเอทิลแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลาย น้ำเป็นตัวละลาย มีความเข้มข้น70%โดยปริมาตรค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำยาล้างเล็บนะคะ ประกอบไปด้วยแอซิโตนนะคะ เป็นตัวทำละลาย น้ำเป็นตัวละลายค่ะ มีความเข้มข้น80%โดยปริมาตร มีความเป็นพิษต่ำ แต่ทำให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุทางเดินหายใจและดวงตานะคะ ต่อไปทินเนอร์ค่ะ ประกอบไปด้วยโทลูอีนเป็นตัวทำละลาย เอสเทอร์ คีโตนเป็นและแอลกอฮอล์เป็นตัวละลายค่ะ ถูกใช้เป็นตัวทำละลายสารเคมีอื่นๆนะคะ ได้แก่พวกสีทาบ้าน น้ำหมึก และใช้ทำความสะอาดคราบสกปรกจากน้ำมันและสีค่ะ เป็นพิษต่อระบบทางเดินหายใจ และผิวหนังและดวงตาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เราฝึกฝนนะคะ ตั้งใจวิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ